สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน ศุกร์ที่ 15 พฤศจิกายน 2024 นะครับ วันนี้Fear and Greed Index 80 จากเมื่อวานนี้ 88 สุขสันต์วันลอยกระทง แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาว XRP Army หลายคนคอมเมนต์เข้ามาบอกพี่ผม take profit แล้วผมหลุดได้แล้ว ยินดีด้วยกับทุกคนนะครับ เรื่องแรกมาพูดถึงลุงเจริญ ลุงเจริญล่าสุดเนี่ย แกไปเสวนาที่รัฐเท็กซัส เสวนาเกี่ยวกับสภาพเศรษฐกิจในสหรัฐอเมริกา และแกก็พูดประโยคที่ทำให้ตลาดจากเขียวขจีกลายเป็น แดงลงมานิดนึง คำพูดที่แกบอกว่า สภาพเศรษฐกิจตอนนี้มันส่งสัญญาณที่ชี้ให้เห็นว่าเราไม่จำเป็นต้องรีบลดดอก นะและแกก็บอกความแข็งแรงของเศรษฐกิจที่เราเห็นอยู่ตอนนี้มันเหลือพื้นที่ให้เราค่อยๆตัดสินใจอย่างระมัดระวังนะความแข็งแกร่งตอนนี้เศรษฐกิจมันแข็งแกร่งมากเลย ตอนนี้มันเหลือพื้นที่ให้เราแบบ ค่อยๆตัดสินใจ นะพอแกพูดเสร็จแน่นอนตลาดมีแอบเท ตลาดที่ตอนนี้ เรียกว่าเต็มไปด้วย leverage เต็มไปด้วยตลาดฟิวเจอร์ และพอมีการเทนิดเดียว มันอาจจะแดงได้ทั้งบาง นะครับ ทีนี้ถามว่าคำพูดของลุงเจริญเนี่ย จริงๆ เป็นคำพูดที่เป็น signature ของแกนะใครที่ตามข่าว FOMC ใครที่ดูทุกครั้งที่ลุงเจริญแถลงเนี่ย แกพูดเหมือนกันทุก episode ทุก EP สวัสดีครับ ผมทีมงานและชาวคณะธนาคารกลาง โฟกัส 2 เรื่องเหมือนเดิม เรื่องอัตราการจ้างงานที่สูงสุด แล้วก็เรื่องควบคุมอัตราเงินเฟ้อทุกครั้งเหมือนเดิม พูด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  สักพักจะมีนักข่าวถาม ท่านคะท่านรีบลดดอกหรือเปล่า และแกก็บอกไม่รีบรอได้ จบ ถ้าอยู่ประเทศไทยก็แยกย้ายกันนอน นะครับ แต่เมื่อคืนเนี่ย ความที่ หลังจากตัวเลข CPI ออกมานะตลาด 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ คาดการณ์ว่าเฟดน่าจะลดดอก 18 ธันวาคม แต่ พอแกพูดแบบนี้หลายคนก็เริ่ม ตกใจหรือเปล่านะจริงๆ ตรงนี้ เข้าใจยากนิดนึงนะครับบางคนมองว่า อาจจะเป็นเพราะทรัมป์อาจจะเป็นเรื่องการเมืองนะเพราะทรัมป์ไม่ชอบลุงเจริญลุงเจริญก็คราวที่แล้วนักข่าวถามบอก ถ้าเกิดทรัมป์ให้คุณออกอะลุงเจริญบอกผมไม่ออก no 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 นะครับ ก็ เพื่อนๆทางบ้านใครที่เป็นสายข่าวเศรษฐกิจ นักเศรษฐศาสตร์ มีthesis ยังไงกับเรื่องนี้ คอมเมนต์เข้ามา ต่อไปมาพูดถึงข่าวที่วันนี้ลือกันทั้งตลาดนะครับ ข่าวเกี่ยวกับประธานแกรี่นี่นะครับ SEC Chair Gensler hints at exit นะประธานกลตสหรัฐส่งสัญญาณลาออก Gary Gensler potential farewell นะมีความเป็นไปได้ว่า Gary Gensler กำลังจะลาออก คราวนี้บอก Gary Gensler deliver a farewell speech. What cryptocurrency regulatory policy will the SEC adopt under Trump 2.0 นะ Gary Gensler กล่าวอำลา ระเบียบของตลาดคริปโตจะเป็นยังไงภายใต้ทรัมป์ 2.0 นะครับ คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเพื่อน แกรี่ เกนสเลอร์แกไปเป็นแขกรับเชิญในงานครบรอบ 56 ปี สถาบันกฎหมายอะไรสักอย่าง ในงานเนี่ย แกพูดประมาณว่า ผมมาไกลมากกับหน่วยงานของเรานะและหน่วยงานของเราเนี่ยทำเยอะมากทำหลายอย่าง เราเพิ่มความโปร่งใสให้กับตลาด เราปรับวันชำระตลาดหุ้นจากสมัยก่อน T plus 3 มาเป็น T plus 2 ตอนนี้ T plus 1 แล้วก็ได้เรียงเรื่องดีๆ ที่เกิดขึ้น ระหว่างที่แกมานั่งเป็นประธาน SEC แต่ไฮไลท์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือคำพูดที่แกบอกว่า ผมดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับทุกคน เราทำงานเพื่อประชาชน นะครับ ประโยคนี้ทำให้หลายคนคิดว่า สงสัยชัวร์แล้ว สงสัยแกรี่ตอนนี้ส่งสัญญาณแล้วนะครับ ซึ่งพอข่าวนี้ออกมาปุ๊บ ทุกสื่อข่าวพูดเหมือนกันหมด แกรี่อาจจะลาออก ท่ามกลาง 18 รัฐในสหรัฐอเมริกา ที่กำลังฟ้องหน่วยงาน SEC ในข้อกล่าวหาที่ว่าใช้อำนาจเกินขอบเขต นะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันคือเรื่องนี้ ถามว่าตอนที่ FTX ถอนไม่ได้เนี่ย เคยเห็นแกรี่ไปชะเง้อมองแซมแบงค์แมนฟรีไหม ไม่เคย แกรี่บอก เราเพิ่มความโปร่งใสให้ตลาด ทุกวันนี้ลองไปถามท่านครับEthereum เป็น Security หรือเปล่า ตอบไม่ได้ไปไม่ถูก ประธานแกรี่เกนสเลอร์
Did
ทำไมคุณและ หน่วยงานของคุณเนี่ย
you and the SEC
ถึงปล่อยให้มีการฉ้อโกงอย่างวิกฤต
allow the FTX fraud to happen?
FTX เกิดขึ้น บนโลกคริปโตนะครับท่าน
The
มันส่วนใหญ่
crypto field is often one
มันมีการให้บริการหลายรูปแบบ
that commingling and bundling services, as they say,
และส่วนใหญ่มัน อยู่นอกประเทศของเราอยู่ตาม หมู่เกาะต่างๆนะครับ
and also offshore,
แล้วมันก็เต็มไปด้วยพวกมิจฉาชีพ
and is rife
แล้วก็
with abuses and fraud.
กล โกงมากมายครับท่าน และมันยากมากๆในการใช้เวลาสืบสวน
It also takes time to thoughtfully and by the book and by the law build investigative actions
สอบสวนพวกเขาอย่าง ถูกต้อง ข้อกฎหมายมันเยอะครับท่านและอยู่ ไกลด้วยแต่ท่านครับ
and bring actions. There's a public figure
เรา ก็ดำเนินการ
on average about 23 months from start
ไปหลายบริษัท แล้วนะครับ 5 ปีที่ผ่านมาเราเล่น
to either settlement or bringing
งาน ทั้ง crypto project และบริษัทต่างๆเนี่ยเล่นงานไป 150 เจ้าครับท่าน
an action at the SEC. We did, Mark,
เฮ้ย
I mean,
แต่วัวมันหายไปจากคอกแล้วอะ
I follow your
เฮ้ยผมเข้าใจที่คุณพูดนะ
remarks, because I have great respect for you.
ผมให้เกียรติคุณนะคุณแกรี่
You've said repeatedly
แต่ก่อนที่ไอ้
before FTX blew up
วิกฤต FTX มันจะระเบิดเนี่ย
that the SEC has the authority
คุณพูดกี่ครั้ง ว่าหน่วยงานของคุณเนี่ย
to regulate cryptocurrency.
มีพื้นที่รับผิดชอบและอำนาจในการควบคุมอุตสาหกรรมคริปโต
Now,
ทั้งหมด
here you have this company,
แต่เนี่ย คุณดู
FTX,
มีบริษัทที่ชื่อ FTX
run
บริหารโดย เด็กชายคนหนึ่ง ที่มีแต่ความทะเยอทะยาน
by a young man
แต่มันไม่มีกลืนแม้แต่น้อยเนี่ย
who has more zeal than wisdom.
และเด็กคนนี้เนี่ย นะ หน้ามันเหมือนกับมันกำลังสมัครแข่งขันคนหน้าเหมือนดาราที่ชื่อจอห์นบาลูชีเนี่ย
He prides himself the fourth runner-up in a John Belushi lookalike contest.
มันแต่งตัวได้กาก มาก และทรงผมเนี่ยนะโอ้โหอย่าให้พูดเลยคุณแกรี่ และเนี่ย แทนที่หน่วยงานของคุณ
He prides himself on being underdressed,
จะส่งทีมสืบสวนสอบสวนไปดูมันหน่อย
haired,
ไปนั่งดูมันสักวันก็ได้
reeks with arrogance.
พ่อเขาก็เป็นถึงผู้บริหารคณะนิติศาสตร์
You could have sit down
มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด SEC ไปอยู่ไหนมา
one investigator from the FTC
วิกฤต FTX คืออุบัติเหตุ
like Mr.
ที่รอที่จะเกิดขึ้น
Bankman-Fried and said, I'm going to
แล้วผมไม่เข้าใจ SEC ไปอยู่ไหนมา
send someone down to
วะ
the SEC and let them just walk.
ท่านครับ
Say that the whole field
ผมว่า คริปโตโดยรวมเนี่ยนะครับ
more Americans.
มันทำร้ายคน อเมริกัน
Yeah, but I'm talking about FTX.
มากกว่าอะไรทั้งหมด
I mean, we look back at FTX.
เฮ้ย นี่ผมพูดถึง FTX
I mean, Senator Durbin made this
และเนี่ย ผมมานั่งย้อนดู
and
เรามีหน่วยงานที่โคตรจะเคร่งครัดโคตรจะเก่งเลย
we have this elaborate, complex regulatory machinery,
นะและ SEC เนี่ยเป็นหน่วยงานที่ผมสนับสนุนมาโดยตลอด
the SEC, which I support,
และมันควรจะเป็นหน่วยงาน ที่
which is supposed to guarantee transparency and combat fraud.
สอดส่องดูแลความเรียบร้อย และต่อสู้กับไอ้พวกมิจฉาชีพกลโกงต่างๆเนี่ย
And any fair-minded person
คนทั่วไปเขาสงสัย มากๆไอ้ พวก FTX
look at FTX and Mr.
มาโกงคนกลาง วันแสกๆแบบเนี้ย
Bankman-Fried and his kids
SEC อยู่ไหน
and go, what in God?
วะ ท่านครับ
My predecessor.
พอผม